เออ ไม่เปิด
ปรับ โฟร์ เค ตีหัวออกแน่นอน
โอเคสรุปเมื่อกี้ไปที่รูปกิฟต์นะคนดู
ออกไปเลยอ่ะแคส
เคลียร์นะ
พี่คุยกับบินเลยพี่ พี่คุยบินเลย รออยู่พี่
โอเคไหนอยู่ไหน
บอกไปเช็คสล็อตมันดิพี่คุยกันเลยพี่คุยเลย
เฮ้ย
ว่าพี่
เรามีเดิมพันกันสักหน่อยไหม
มีเดิมพันด้วยหรอ
ไม่รู้นี่ก๊อตก๊อตมันเสนอมา เฮ้ย
เอาขึ้นรอบเลย
แต่นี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 ่พี่พี่พี่เราเราไม่ไม่เราเราเราจะคุยกันรู้แค่นี้คือพี่อ่ะนี่นี่เอาแค่นี้สี่คนคือพี่อ่ะอยากให้มึงบัฟเด็กมึงเต็มระบบ
อ่า
เต็มที่เลยเอาแบบมันที่สุดเท่าที่จะมันได้
คือ
ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกลัว
มันมันเงียบพี่ประเด็นอะมันเงียบจริงไว้ของไฟมันยังไม่คุยกันเลย
มึงก็ด่ามันดิมึงก็ลั่นเลยไม่มึงลั่นเต็มที่เลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวบิวให้
เฮ้ยแต่แต่ตอนนี้มึงก็ลั่นแล้วนะ ไม่ลำคอมึงดังยังวะ
พูดปกตินะ
ไม่คุยคุยก่อนถามขอถามขอถามความขอถามความตรงหน่อยว่ามึงมีปืนกี่กระบอก
สี่
ใช่หรอ
ใช่
เราบอกสามสี่กระบอกเท่ากันนะแต่พี่มีหก
บวกสามมึงกี่กระบอก
สี่กระบอก
แล้วผมปืนบวกหนึ่งนะ
ใช่หรอ แล้วนี่มึงยี่สิบเก้าหรือสามสิบ
ตอนนี้มียี่สิบเจ็ด
ก็คือยังไม่มาอีกอีกสอง
ใช่ครับมันมันมันเป็นเน็ตเน็ตคนหนึ่งเอ็กซิเลนคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งทำงาน
ไม่เป็นไรก็มันมี cooldown สามสิบนาทีเดี๋ยวจะไปยื่นสามสิบใบแต่ขอแบบมันมัน
ได้
แค่นั้น
เมมให้เลยอ่ะเมมให้เลยอ่ะ
ส่วนพี่
ยื่นเลยดีกว่าจะไม่เสียเวลา
โอเค ใครเป็นคนยื่นดี
ต้องต้องพี่อยู่แล้วโถพี่มาท้าตีผม
มีเดิมพันปะเนี่ยมีเดิมพันปะเนี่ย
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ถามเอ้ยน้อยไป
พี่ไปเอาอะไรมันเยอะแยะล่ะ
เหรียญเหรียญบีสักตัวไหมเหรียญบีมันตีมูลค่าไม่ได้
เงินแก๊งมีสองแสน
ทำไมมีน้อย
ทำของหมดแล้วเนี่ยทำของมาเล่นกับพี่เนี่ย
แต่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 ข้อเสนอพี่ดำน่าสนใจนะไอ้บินเราเรางัดร้านอยู่แล้วอะสักตัวเปล่า
เออเออ
สกูอะไร
บีเหรียญบีสักเหรียญเหรียญบีสักเหรียญนึง
เอาเหรียญเดียวเลยเอาเหรียญเดียวเลยเหรียญเหี้ย
เหรียญบีเหรียญบีสักเหรียญนึง
เหรียญบีเหรียญนึง
เออเหรียญบีสักเหรียญนึง
อ่าได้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 เพื่อความสนุก
ไม่ลำเป็นลำคอมึงดังยังวะ
พูดปกติเลยเนี่ยอันนี้พูดปกตินะ
สมมติว่ากูชนะได้เลย
ก็จะบีไง
ก็บีไง
ก็บีก็คือบีวางตรงกลาง
เออก็บี
เราเรามีเหรียญเหรียญบีคนละเหรียญวางตรงกลาง
เหรียญบีวางตรงกลางเลย
แต่ขอเวลางัดก่อนนะถ้าเกิดว่าทุ
เอ้ยอะไรอะเอ้า
พี่ขวัญนะ
นี่คุณไม่พร้อมนี่
เฮ้ยแสดงว่าพูดอย่างนี้แสดงว่ามีพูดอย่างนี้แสดงว่ามี
มีเหรอ
ผมมีสี่ตัว
โอ้โห
มีมี
ไอ้เหี้ย
มีเยอะ
ไม่มีเยอะจังอะ
เหมือนกัน
ผมขาดเอพี่ผมขาดเอ
แลกไหมแลกไหม
เฮ้ยแลกเดี๋ยวไว้ก่อนเรื่องแรกไว้ก่อน
โอ้โห
แต่แลกได้แต่ไว้ก่อนแลกได้แต่ไว้ก่อน
โอเคได้งั้นตามนั้นให้กอไปยื่นเลยเดี๋ยวเจอกัน บี
เอ้ยเราเดิมพันกับเอ็กนะไอ้สกูบีหนึ่งตัวถ้าเกิดใครชนะ
โอเคมา
ไปเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันมันมีเยอะจังวะเฮ้ยทำไมมันมี บี สี่ตัวเลยวะมันเยอะจังวะ
ออกแต่บีพวกกูงัดแต่บอลกูสิบแปดหลัง
สี่ตัว
ออกสิบแปดหลังสองตัว
ไหนวะเพื่อน
มันมี บี สี่ตัว
พร้อมแบ่งปันไหมล่ะ
What the fuck สัตว์ก็เนี่ยเดิมพันมันนี่ไง
อ๋อคือเดิมพันสกูบีสี่ตัวเนาะ
ตัวเดียว
เดิมพันหมายถึงว่าเดิมพันอะไรบ้างนะพี่
สกูเหรอ
เดิมพันสกู
เดิมพันสกูไหมพี่
ใช่ก็ B ไงก็ใครชนะก็ได้ B ไงเอา B วางตรงกลาง
โอเคโอเคสวย
อ๋อ
ไม่ความเดือดความมันที่จะเกิดขึ้น มีแต่ความสนุกนะเว้ยน้องๆจำไว้
กี่กี่เอิญนะพี่สามสิบเปล่า
สามสิบใบปะ
สามสิบใบเราตีได้ห้าสิบนะเราตีได้ห้าสิบนะทุ่มห้าสิบ
ไม่รู้กันสี่คนหมายถึงความเดือดไอ้พวกที่นี่มันเก็บตู้ไม่ได้เลยนี่หว่ามาเน่มาเน่มาเน่มาเข้าแถวคุยกันหน่อยมานี่นี่นี่กลางนี่เลยกลางนี่เลยนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยพี่มีวิชาที่เรียนมาจากสภาริชาร์ดตอนไปมัลติเวิร์ส
ฮอกฮอกวอตส์คุณนึกว่าฮอกวอตส์
ไม่ใช่ฮอกวงฮอกวอตอะไรแถวละห้าแถวละห้าแถวละห้า
วิชาอะไรพี่
บิวอารมณ์บิวอารมณ์บิวอารมณ์
ในบ้านห้าในบ้านห้า
กลุ่มบ้านไหมพี่ทางนี้
กลุ่มบ้านเลยกลุ่มบ้านเลยกลุ่มบ้านเลย
ไปยืนฝั่งนู้นดิ
สายสุดบ้านห้านะ
เออขี่ไม้กวาดอะไรอะ
คุณนอมอเพื่อน
อ๋อ
ลองพูดตามแอคคือ
แอคคิวแอคคิวแอค
เออล้อไปเถอะล้อไปเถอะไม่เป็นไรหรอกล้อไปเถอะ
ไล่ไล่มา
เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยววันหนึ่งคาถากูเยอะขึ้นมาเดี๋ยวก็รู้ไอ้เหี้ย
ถามพี่ดำเดี๋ยวว่าวันนี้ถือไม้ถือไม้เลยถือไม้กายสิทธิ์ถาม
อย่าตลกอย่าตลกอย่าตลก
ไม่พูดหรือไม้กายสิทธิ์
เข้าเรื่องเลยพี่
เขาเรียกว่าปลุกความฮึกเหิมเดี๋ยวก่อนทำไมกลุ่มห้าแล้วไม่แถวสองมีหกคนน่ะ
แถวไหนพี่
อ๋อบ้านละหกบ้านละหกบ้านละหกนี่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 ทุกคนจะรู้เลขตัวเองใช่ไหมเคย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 ไม่ใช่ก็ดูดิมึงก็ดูดิมึงเข้าแถวมึงอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ล่ะ
อ๋อ
เคยรู้จักรู้จักรู้จักสภาริชาร์ดไหมเคยเรียนรอดอเปล่า
เสอะเสอะเสบกดำอ่ะ
เซนเซนับตลอดนับ
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้อะไรหนึ่งอะไร
นับทำไม
คืออะไรวะ
เอาหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปไม่คือไอจูนับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แล้วไอลุงค่อยเริ่มแถวใหม่พอไปถึงหกคนสุดท้ายแถวสามค่อยเริ่มพอแถวสามหมดแถวสี่ค่อยเริ่ม ทำได้ไหม
กูไม่เคยเรียนรอดอ
ว่าไป
โอ้โหอะไร
วะนับตอนลึกอะนับเลข
มาพร้อม
อ๋อนับตอนลึกใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ขอแบบขอแบบหนึ่งสองสามอย่างนี้โอเคเปล่า
โอเค
โอเคโอเค
โอเคปะเอ้ยเอ้ย
กูต้องทำด้วยเหรอ
ก่อนก่อนเข้าไปดิเข้าไปดิ เลยค่ะเลยค่ะ
ฮัลโหลพี่ก็ต้องเข้าด้วยพี่ดาว
ไม่พี่ต้องเข้ามาพี่ต้องเข้ามา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแถวหนึ่งแถวหนึ่งแค่ห้าคน
พี่ดำก็เริ่มจากเลขหนึ่ง
เออพี่เริ่มเลขหนึ่ง
พี่เริ่มจากหนึ่ง
นับตลอดนับอ่ะพี่พี่ต้องนับ
โอเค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 
พี่พี่ต้องแบบนับตลอดนับ
เตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมเซนเซ่นับตลอดนับหนึ่ง
สอง
สาม
โอ้ไม่ได้มันช้าไปน้องมันต้องแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบบนี้
โอเคโอเคพี่โอเค
เข้าใจเปล่า ถ้าถ้ามึงต้องมึงต้องเข้มแข็งต้องปลุกความฮึกเหิมหน่อย
มันงอแงเนี่ย
แหม
ถ้าสมมติสะดุดที่คนไหนคนนั้นเดี๋ยวกูปรับ คนละแสน
เจ็ดเหลือหนึ่งวะ
หนึ่งไงลุงขึ้นแถวใหม่ก็หนึ่งดิ
เลยนับเลขแสนหนึ่งมา
นับแถวตอนนับแค่นับแค่
เอาง่ายๆเนี่ยมึงมองหน้าคนสุดท้ายของแต่ละแถวไว้อะพอไอ้นั่นพูดเสร็จก็เตรียมตัว
เออเอาแบบเร็วๆขอไปเร็วๆนับตลอดนับหนึ่ง
สอง
สาม
ไม่ได้เสียงมันไม่คึกเหิม
โอ้ยมึงนับกันไม่เป็นหรือไงเวลา
ไอ้ไอ้มึงถอยมึงถอยมึงถอย
นี่ดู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 
เออนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เอาไอ้ดิไอ้ดิดัน
ดู
เอาไอ้เหี้ย
ดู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 
อันนี้ตัวอย่างนะเฮ้ยมึงออกไปแถวกูมีคนเดียวนี่คือตัวอย่างมึงออกไปเลย
เออ
แม่งแถวแรกก็ไม่ผ่านแล้ว
นับตลอดนับหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยนับเป็นบ้า
เออเออเออแบบเร็วๆแบบเร็วๆว่ะแบบเร็วๆว่ะ
ทำไมเราต้อง
มันไม่ได้สอนมันจะเป็นสอง
พี่พี่ก๊อตอยู่หน้าเลยพี่พี่ก๊อต
มึงเป็นมาเฟียหรือเป็นทหารอ่ะ
ไอ้เชี่ยวันนี้ศึกแรกเจอเลดดอทแม่งไม่หมูด้วยเราต้องเมมเมม
ไป
แล้วแล้วยังไม่ได้คุยแผนแล้วเนี่ย เอาไป
แค่แค่ผมว่าผมว่าแค่นับเลขก็หมดเวลาแล้วพี่
ต้องไม่ต้องเร็วๆแบบเร็วๆเลย
มึงมึงก็ต้อง
หนึ่งคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปเซนเซนับตลอดนับหนึ่ง อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
ไปกินน้ำอยู่พี่โทษที
เอาใหม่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 หนึ่งคลิปหนึ่งคลิปเฟี้ยวๆอืม เซนเซนับตลอดนับหนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ใช่
พี่ต่อ พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อ
เอาใหม่เอาใหม่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เองมันนี่ไปไปสั่งไปสั่งไป
พี่ก็อยู่ในแถวก็จบเลยเลยพี่
ไม่ไม่ไปสั่งไปสั่งไปก่อนเป็นเลขหนึ่งไปพี่สองเอง
นับหนึ่ง
ไม่ใช่
โอ้ย
นับตลอดนับหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องบอกต้องบอกว่านับตลอดนับหนึ่ง เอาใหม่
ผมหนึ่งเหรอ
ถูก เซนเซนับตลอดนับหนึ่งแล้วก็หนึ่งมา
พร้อมนะทุกคนพร้อมนะทุกคนพร้อมนะ เซนเซนับตลอดนับหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ช้าไปช้าไปช้าไป ช้าไปต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้
วันนี้ไม่จบ
ไม่ได้จบ
ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้
ไอ้ยี่นี่แถวแรกนะ
ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เตรียมเตรียม
ตลอดนับหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้าหก
หนึ่ง
สาม
สี่
หก
โอ้ยหยุดหยุดเลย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 ใครใครโอ้เมื่อกี้คืออะไร เสียงไปไหนเสียงไปไหน เข้มแข็งหน่อยเข้มแข็งหน่อย
ไม่เอา
ก็เข้มแข็งหน่อยสิ เร็วกว่านี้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  ไม่ถ้าสมมติว่าสะดุดที่ใครก็อยู่เงี้ยก้าวให้เหนื่อยอ่ะเอาดิ
กูว่าโดนเปิดตรงนี้แหละมะ
กดไมค์ค้างรอเลย
เอามา
เอาสวย
นับหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้าหก
หนึ่ง สอง สามสี่
ห้า
อะไรเป็นอะไร ไม่เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
หงายท้อง
ไม่พอแต่เห็นหนูแล้วมันขำอ่ะ
ไม่อยากขำสิแค่อยากขำ
ชาโดชาโดมันยิ้ม
ไม่ได้ยิ้มไม่ได้ยิ้ม
ไม่ขอสวยๆคลิปนึงสวยๆคลิปเดียวเองแบบเฟี้ยวๆเฮ้ยจริงจังหน่อยดิทุกคนจริงจังหน่อยดิ
แถวที่ต่อยังไม่จบเลยพี่
พี่เขาชนแล้ว
โอ้โห
ดีเขาชนแล้ว
ใช่มัน
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวเขาหาเราปัญญาอ่อนปล่อยมัน
ปล่อยปล่อยผ่านกันผ่านกัน
ปล่อยไปก่อนเหี้ยนี่ทำอะไรวะ
เฮ้ยเอาจริงจังหน่อยดิเฟี้ยวๆหน่อยดิ
มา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 พร้อมนะพร้อมนะไอ้แคทไหวไหมน่ะ
ไม่ยิ้มไม่ยิ้มมา
ไม่หาไม่หาไม่หาฮึบเดียวฮึบเดียวฮึบเดียว
มาพร้อมพร้อมพร้อมสามสองหนึ่งพร้อมนะเซนเซนับตลอดนับหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
หนึ่ง
สอง
สามสี่
ห้าหก
หนึ่งสอง
สามสี่
ห้าหกหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้าหก
อ่ะแต่แต่มันยังไม่ได้มันต้องเร็วกว่านี้มันต้องแบบหนึ่งสองสามสี่
เอาเป็นแนวนี้เป็นแบบแบบ first ไปพี่แบบว่า
มันต้องแบบ
story ต่อไปอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องไวมากๆมันต้องไวมาก
แล้วกูการขำตั้งนาน
เออ
ๆมันต้องไวๆมันต้องไว
หนึ่งสองสามเอาเดี๋ยวสามสี่สาม
พี่พี่พี่เอาเป็นแบบว่าแถวตอนนี้หนึ่งก็คือนั่นไปเลยน่ะข้างหน้าพี่จะไม่ได้เร็ว
ๆไม่
ไม่พูดพร้อมกันเลยจะได้ไวๆหนึ่งสองแล้วก็สองขึ้นเลย
ไม่คือมันไวๆที่แบบเสียงซ้อนเสียงอะเข้าใจป่ะไม่เคยเรียนรอดอหรอวะ
พอเขาหนึ่งปุ๊บมึงสองเลยอ่ะ
ไม่พี่แต่นับแบบนี้มันต้องนับทุกแถวนะพร้อมกัน ห้าแถว
เอาปะล่ะ
เพิ่มระดับความ
เอาปะล่ะเพิ่มระดับความยากพร้อมกันห้าแถวนะพร้อมกันห้าแถวนะคือแบบว่า หน้ากระดานหนึ่งก็ต้องหนึ่งพร้อมกันนะสองก็ต้องสองพร้อมกันนะเอาแบบหนักแน่นโอเคป่ะ
ยากกว่าเดิมเลยทีนี้
โอเคก่อนเริ่ม
อ่ะมาอันนี้เหมือนเดิมใช่ไหมพี่
เหมือนเดิมแต่รอบนี้นับแถวนับแบบทั้งแถวเลยนับเลขทั้งแถว
แล้วผมต้องเริ่มสองหรือหนึ่งอ่ะ
หนึ่ง
เริ่มหนึ่ง
เริ่มหนึ่งไง
เซนเซนับตลอดนับหนึ่ง
หนึ่งสอง
สามสี่
โอ้ความพร้อมไปไหนความพร้อมไปไหน ความพร้อมไปไหนความพร้อมไปไหน
ไม่รอบแรกไม่ไม่ไม่อันนี้มันรอบแรกไง
อ่านับอันนี้
ก่อนก่อนก่อน
นับแถวตอน
เป็นช่วงเป็นช่วง
ไม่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 ก่อน
พี่พี่ออกไปพี่ออกไปผมนับเอง
ก่อนไม่ต้องไม่ไม่พี่พี่พี่จะไม่นับพี่จะไม่นับโอเคปะ ก่อนนับหนึ่งก่อนนับหนึ่งโอเคปะเอาใหม่หนึ่งสองสามเซนเซ่นับตลอดนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ห่อเหี่ยวชิบหายไอ้เหี้ย
ไอ้